ที่เขาทำงานข้างนอกอย่างต่ออะไรเงี้ยมันเป็นเคมีใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า อย่างน้อยก็เป็นกำไรคนดูเนาะที่ได้เห็นแล้วก็ พอได้มาทำงานด้วยกันน่ะแอนก็ชื่นชมต่อจริงๆว่าเขาแบบเขาตั้งใจมากแล้วเป็นนักแสดงที่ทำการบ้านเยอะมากรวมทั้งย่าด้วยย่าเรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเขามาเจอกัน มันเกิดเคมีอย่างนั้นจริงๆแอนเลยอยากให้ทุกคนดู1ในร้อยไปทุกๆตอนจะเห็นการขยับความรู้สึกของทั้งสองคนเนี้ยแล้วก็1ในร้อยมันต้องการนักแสดงที่มีคาริสม่ามีเคมีส่วนตัวที่ต้องสร้างสรรค์เองโดยที่ตัวหนังสือ ในบทไม่ได้บอกนั้นนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลิงหลิงเป็นมีนเป็นไทยเป็นกิ๊กเนี่ยทุกคนได้นำพาสิ่งเหล่านั้นน่ะส่งเสริมเรื่องให้แอนด้วยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่ามองไปหมดสำหรับเรื่องนี้เลยอยากให้ทุกคนดู
มันได้ภาพจบตามที่เราต้องการ
มันเกินค่ะ พูดตรงๆว่ามันเกินจากที่แอน คาดคิดมันสวยงามเกินกว่าที่แอนคาดคิดในความเป็นผู้จัดเราแอนไม่เคยทำพีเรียดไม่เคยทำละครวินเทจแบบนี้มาก่อนเอาจริงแอนนึกไม่ออกเลยว่าแอนจะแตะได้เลเวลไหนอะไรเงี้ยแต่พอมันออกมาแอนเพิ่งรู้ว่า ทีมงานแอนนะมีความเป็นศิลปินสูงมากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อผ้านักแสดงทีม art DP อะไรเงี้ยทุกคนมีความจับจ้องแล้วอยากปล่อยของอ่ะพอบอกเป็นวินเทจปุ๊บมีความคันไม้คันมือ ดูมันจะดูเป็นป๊อปป๊อปขึ้นค่ะอย่างที่บอกถ้าแอนอาจจะถ้าเป็นยุคเป๊ะอ่ะแอนกลัวว่ามันจะดูขรึมไปหน่อยเพราะยุคนั้นมันเป็นจังหวะของช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยขอป๊อปขึ้นมานิดแล้วเราก็บอกเจตนากับคนดูไปเลยนะว่าเฉดที่เราอยากจะพาไปอ่ะคือเฉดนี้เขาจะได้ไม่ตกใจว่าเดี๋ยวคาดหวังว่าทุกอย่างต้องแบบ slow ช้าๆพูดช้าๆเดินช้าๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอยากให้มันเป็นการเคลื่อนไหวปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เคียวมีไลติ้งปะ กูว่าละมึงจะขอยืม
จริงๆอุปสรรคในเรื่องของความร้อนในเรื่องของทางเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกมากกว่าแต่เรื่องนี้
จะยืมไลติ้งเห็นยกขึ้นมาละ
สิ่งที่ไม่มีอุปสรรคเลยคือนักแสดงแอนโชคดีมากแอนเป็นคนเชื่อ destiny นะเชื่อแบบเชื่อพรหมลิขิตอะไรบางอย่างว่าพอบางอย่างมันเจอคนที่เป็นเคมีเดียวกันแล้วมันไปขยับรวมกันนะกลายเป็นว่าเขาอยู่กันได้แล้วเขาสร้างความสุขให้กับกองอะแอนเลยไม่มีปัญหาความขัดแย้งหรือแบบดราม่าอะไรใดๆในกองสำหรับนักแสดงเลยทุกคนรักกันดีค่ะโชคดีไป
จะยืมไลติ้งพี่เคียวไงแต่เห็นเคียวแอน
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบทมันไม่ได้มีอะไรต้องตีความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างตอนนั้นที่เป็นโอ้กับย่าเนี่ยเรื่องว่าเข้าไปคุยกันเพราะว่าด้วยความที่เรื่องมันผ่านช่วงวัยหลายช่วงเราก็เลยจะต้องถามเขาว่าเขาอึดอัดอะไรไหมเขาติดขัดอะไรหรือเปล่าการที่เข้ามาคุยอ่ะมันเป็นการแลกเปลี่ยน ความคิดของนักแสดงเขาอาจจะรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากเล่นเวนี้หนูอึดอัดอะไรเงี้ยเราก็จะได้เปลี่ยนอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่พอ1ในร้อยอ่ะพี่แอลเขาควบคุมอย่างแบบอย่างดีมากอะไม่มีใครแบบ สงสัยอะไรก็เลยแบบได้
ค่ะ
ซึ่งห้องดำอะมันมีอยู่จริงแต่ว่าเราไม่ได้แบบเป็นการแบบว่า
ปิด รอบนี้ไม่ได้เปิดใช้
ไม่ได้ใช้มันไม่ใช่ห้องดำหรอกมันคือห้องประชุมธรรมดาเนี่ยเราก็เรียกมาถามเหมือนแอนเวลาแอนเล่นเกมรักทรยศเสร็จอะค่ะ
อ่า ค่ะ
ผู้กำกับก็จะเรียกเข้าไปประชุมมันเหมือนเป็นการเช็คกันว่าโอเคไหมติดอะไรไหมมีอะไรที่ไม่อยากทำหรือมีอะไรที่ไม่เชื่อเราก็จะพูดว่าอ๋อเรารู้สึกว่าเรากับอนันดารักกันตอนไหนนะทำไมรู้สึกยังไม่เชื่ออะไรเงี้ยเขาก็จะไปแก้ปัญหาให้เราไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติสำหรับนักแสดงอะไรเงี้ยแต่เวลา คนเอาไปโบรอย่างเงี้ยเขียนมันก็จะเขียนไปในอีก way ว่าเราแบบไปทุบเขาหรือน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆในความจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
น่ากลัวใดๆ
น้องๆตอนที่มาแรกๆเกรงไหมคะแบบเพราะเราได้ยินกิตติศัพท์พี่แอนมา
คือต่อกับแอนอะเจอพูดถึงเรื่อง1ในร้อยเนาะต่อกับแอนน่ะเจอกันงานบ้านพี่แป้งเจอกันตามสังคมข้างนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแอนกับเขาชินกันอยู่แล้วไม่เขาไม่มี
ใช่ใช่
question อะไรกับแอนอยู่แล้วเพราะว่าแอนว่าต่อก็เป็นคนแมนแมนแล้วเขาก็จะรู้ว่าแอนก็ว่าแอนตรงที่สุดแล้วอะมันก็มีอะไรซับซ้อนมันก็รู้จักกันดีแต่กับย่าไม่ต้องพูดถึงอะเพราะว่าเราสนิทกันแล้วก็รู้จักกันดีรวมทั้งนักแสดงทุกคนที่เห็นเนี่ยมีนก็เล่นละครซุปตา2550กันมากิ๊กก็เป็นเพื่อนกันมา 20-30 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงหลิงอาจจะเพิ่งมาเจอแต่ก็ค่อยๆจูนกันอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็ทุกคนดีหมด
จริงๆมันกดดันสำหรับพี่แอนนะพอเป็นแอนทองประสมเป็นผู้จัด
ก็ด้วยแหละพอความเป็นเราเนาะคนเขาก็อาจจะแบบ
เออ
แอนในฐานะนักแสดงอ่ะแอนก็ตั้งใจทำงานรักงานแอนก็เลือกของแอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในความเป็นผู้จัดอ่ะคนก็อาจจะคิดว่าแอนจะต้อง set standard ไว้แบบในเลเวลใกล้กันแต่แน่นอนแอนเป็นอย่างนั้นก็คือเราก็พยายามทำให้มันดีทั้งสองขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยิ่งตอนนี้มันต้องทำงานกับพี่แอลอีก
ใช่ค่ะ
คนก็เลยคาดหวังว่ามันจะต้องออกมาเป็น
ไปด้วยกัน
perfect ที่เรา
ใช่ใช่ค่ะคือแอนกับพี่แอลมันก็เป็นเหมือนนักผจญภัยที่เป็น partner กันที่เราต้องเจอ โจทย์ที่เปลี่ยนไปในทุกช่วงเวลามันก็จะมีทั้งที่หยิบถูกหยิบผิดพลาดใช่ไม่ใช่เราก็เรียนรู้กันไปแต่ว่าแน่ๆคือสิ่งที่เราสองคนทำเรารักในงานเราเราอยากทำให้มันดีที่สุดและอยากให้คนดูมีความสุขเพราะฉะนั้นแอนกับพี่แอลก็จะเป็นคนที่แบบมองกันรู้เรื่องคือมันเหมือน มันทันมือกันแล้วอะ
แสดงว่าไม่ต้องคนละครึ่งทางคือพร้อมที่จะไปทางเดียวกันเลย
ไปด้วยกัน
ใช่
บอกเวลารู้ใจ
ใช่ถ้าแอนหมดแรงปุ๊บพี่แอลรับมือไปได้เลยค่ะสามารถดีดคนเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าพี่แอลไม่ไหวแล้วนะแอนรับไปหน่อยอะไรเงี้ย ไปจัดการให้พี่ทีอะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องมานั่ง ตีความอะไรกันเยอะแยะ
สิ่งที่พี่แอนอยากเห็นจากเรื่องเนี้ยพอขึ้นไป
แอนอยากให้คนดูมีความสุข จริงๆนะทำละครไม่มีอะไรเลยอะอยากให้คนดูดูและมีความสุขกับการดูอะไรเงี้ย ที่ผ่านมาแอนก็ทำละครหลายเฉดมากปัญญาชนปวดหัวสามีตีตาแอบรักออนไลน์แอบรักคุณสามีแค้นอะไรเงี้ยแอนก็ทำของแอนไปขึ้นลงเป็นกราฟไปอะไรเงี้ยพอมาถึงเรื่องนี้เราบอกเฮ้ย วันนี้ mood อยากได้ละคร feel good
อืม
ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาแล้วคุณค่าของตัวละครของคุณพระคือดีงามมากเรารู้สึกเราอยากให้ทุกคนรู้จักผู้ชายคนนี้
อืม
คือมี1ในร้อยจริงๆ
เตรียม
พี่แอนใน
เรื่องต่อไปเลยไหมคะพี่ต่อ
ถ้ามีโอกาสถ้าเขายังไม่เข็ดแอนนะ
โอ้ย
แอนรักเขาอะไรก็ยอมรับว่ารักเขาอะไรเงี้ยว่าเขา คือเวลานักแสดงที่เขาใช้หัวใจทำงานเราจะรู้สึกชื่นใจมากแต่จริงๆทุกคนที่ทำกับแอนเป็นอย่างนั้นหมดนะคะเพียงแต่วันนี้เราพูดถึงแค่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยากให้เอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแอนรักเขาเพราะว่าแอนก็เพิ่งรู้จักเขาในการทำงานร่วมกันในแบบทุกวันที่เหลือคือเราเจอกันแต่ข้างนอกพอมาตรงนี้เรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเราเจอเด็กที่นั่งอ่านบทตีความเดินมาถามอันนี้มันเป็นอะไรเสร็จแล้วขอเช็คสีเช็คเสียงเช็คว่าตัวเองทำได้ดีไหมเสื้อผ้าผมวันนี้ผมรู้สึกผมไม่คือมันมี
ขอพูดสามอันแรกนะ
feedback นี้เราชื่นใจไง
รวมอ่ะ
หรือนึกออกไหมคะ
ตามหาแบบนี้มา
คือมีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่เขาเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบนั้นเราก็
ค่ะ
ที่เขาพร้อมจะไปกับเรา
เลยจะชื่นชม ใช่อะไรเงี้ยคือที่มันเซอร์ไพรส์เขาไม่เคยทำงานก็เลยแบบอ๋อเขาเป็นแบบนี้
ขอพูดสองรวมอันแรกของอีกล้องตบไป
ใช่แอนเลยชอบเขาอะไร
จะมีโอกาส
พี่แอนในฐานะที่เราเป็นผู้จัดเราได้ทดลองเฉดไหมอย่างเงี้ย มันจะต้องมีภาวะความเสี่ยงหรือมีความกดดันตรงนี้พี่แอนจัดการกับตรงนั้นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะบางทีเราคิดว่าสิ่งนี้เราทำเราคาดการณ์ก่อนแล้วด้วยนะว่า
งงปะ งงหนึ่ง
เรามี intention มีความตั้งใจอยากไปเวนี้ถ้าไปอย่างเงี้ยคนดูน่าจะรับได้นะน่าจะเข้าใจนะเราก็ต้องคิดในเวนี้ก่อน แต่พอมันทำออกมามันจะมีก้อนบางก้อนที่รับได้มากๆบางจุดเขาก็อาจจะรับไม่ได้ไม่เข้าใจ ก็คือมันเป็นการ learning เรียนรู้ของแอนไปเรื่อยๆถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจเพราะอะไรเอาเพราะแบบนี้ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลนะแอนก็ จับความคิดเขามาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าต่อไปเวลาจะทำชิ้นงานอะไรหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ปรับแต่ถ้าอันไหนที่ดีอยู่แล้วอันนี้แสดงว่าการตัดสินใจของเราเฉียบคมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนก็ได้แต่เอามาประเมินตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าแอนไม่ได้ทำละครให้เราดูเพียงคนเดียว
ค่ะ
เราก็ต้องฟังความคิดเห็นคนที่เขาดูแบบ แต่เป็นความคิดเห็นที่ต้องมาแบบมีเหตุผลกันนะอะไรอย่างเงี้ยว่ากันด้วยตามความรู้สึกด้วยอยู่ในเส้นของเหตุผลอะไรเงี้ยแอนก็จะ
ตรวจไปก่อนแล้วค่อยไป
เอามาใช้ประโยชน์กับปรับตัวเองค่ะ
ไปเห็นผู้จัดตีแข่ง มีแจก
ไม่มีค่ะไม่ได้เล่นเองค่ะไม่มีเวลาแล้วค่ะ
แสดงว่าพี่แอนก็ยอมรับทุกคอมเมนต์ที่แนะนำที่ แบบว่าดูจริงแล้วก็แบบว่ามา
คือจะมีคอมเมนต์ที่เขาให้มุมมองที่เขาชอบเพราะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บวกเนาะเราก็เก็บไว้เราถือว่าโอเคอันนี้เราได้ละแต่ถ้าคอมเมนต์เนี่ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเพราะแบบนี้เหตุนี้เหตุนี้อ่ะเราเข้าใจแล้วเขาสงสัยอะไรเราเข้าใจแต่ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบลักษณะของการโจมตีความเกลียดชังหรือไม่ได้อยู่ในร่องของความคอมเมนต์ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
คือไม่ได้อยู่ในพื้นฐานเหตุผลว่า
อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแอนก็จะถือว่าเราไม่สามารถไปควบคุมตรงนั้นได้เราก็ต้องละไว้
จริงๆพี่แอนท้อไหมเพราะด้วยความเราพยายามจะทำสิ่งใหม่ๆที่หลายคนคาดหวังแต่บางทีเขารู้สึกว่าทำไมทำไมทำไมอย่างเงี้ย
ก็มันก็มีบ้างเพราะคนทำงานเราก็อ้าวเหรอไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาใจ ติมึงจะหลุดไปทางนู้นแล้ว
ค่ะแต่ว่าคือ คนเรามันมี on on off off อยู่แล้วอะเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันเหมือนเราโดนผลักเราก็ต้องมีเซใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมา ยืนให้ได้อะชีวิตมันต้องไปต่ออะเนี่ยไหมคะเราไม่ใช่แบบจะกดตัวเองให้แบบ ให้รู้สึกแย่อะไรเงี้ย
หรือว่าเพราะเป็นพี่แอนเขาเลยคาดหวังว่ามันจะต้องเป็น masterpiece คำว่าแอนทองประสม
แอนว่าเขาก็คงคาดหวังกับทุกคนนะคะแต่ของแอนอาจจะโดนเล่นข่าวเยอะ
เยอะ โยนเรื่องนี้ไป
พูดจริงคือโดนจับจ้องไม่แปลกเพราะเราทำงานมาแล้วแอนเป็นนักแสดงด้วย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
แอนเข้าใจบริบทตรงนี้มากๆเข้าใจสุดๆค่ะ
อย่างกับล่าเองขออนุญาตถามถึงกระแสสังคมที่พี่แอนโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเลยกับบท ในช่วงที่ผ่านมาของโลกหมุนรอบ
อ๋อใช่ก็จริงๆโลกหมุนรอบเธอเนี่ยโดยความตั้งใจโจทย์แรกของทางทีมเราเนี่ยก็คือว่า เราต้องการนำเสนอตัวละครที่เป็นสีเทา เป็นตัวละครที่เป็น coming of age คือมีการเติบโตและการเรียนรู้ในแต่ละช่วงวัยเช่นเราเป็นเด็กวันนี้เราคิดได้แค่นี้พออีกช่วงวัยหนึ่งเราเติบโตเราเรียนรู้ไปอีกแบบหนึ่งการคิดในวันนั้นมันไม่ใช่แล้วมันส่งผลลัพธ์อะไรกับเราในตอนเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นตัวละครมันจะ มีความหมุนเวียนเป็นมนุษย์ปกติ แต่พอออกมาบางทีตัวละครบางการตัดสินใจของตัวละครในบางจุดคนดูเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าไม่ได้อยากให้ตัดสินใจแบบนี้เขาก็จะไม่ถูกใจเขาเราก็เข้าใจตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ ถ้าเขาถามเปิดโอกาสให้เราอธิบายเราก็อธิบายไปว่า เพราะอะไรเราถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ย
จริงจริงๆตอนที่มีการคุยกันว่าต้องมีฉากแบบนั้นหรือว่าเรื่องที่ต้องการที่ฉากนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ไหมคะว่ากระแสสังคมมันจะออกมาแล้วมันจะต้องตีกลับมาแบบนี้อย่างรุนแรง
แอนคิดว่าเขาคงมีถามแต่เราก็ไม่ได้คิดถึงความรุนแรงว่าเป็นเบอร์ไหนอะไรเงี้ย
อ่ะ
พี่แอน
เราก็อาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้ความรุนแรงเบอร์ 10
ตีความตีความ
เรารู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องมีสงสัยแล้วก็อาจจะมีคำถามแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่วันแรกพี่แอนบอกไปแล้วว่าทุกตัวละครคือสีเทาและมันคือชีวิตจริงของเขา
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะแบบไม่อยากเห็นคนนี้ตัดสินใจแบบนี้อ่ะไม่อยากเห็นนางเอกของฉันทำแบบนี้เข้าใจสุดๆเลยเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาแบบเขารักของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างไรคนมองว่าไม่อยากให้พระเอกนางเอกสีเทาอยากให้เป็นสีขาวรู้สึกว่า
ค่ะ
ถูก
ถูกกันลอง
ถูกคัดลองอารมณ์ตรงนี้พี่แอน ยังไงกับบริบทตรงนี้ที่ทุกคนคิดว่านางเอกพระเอกต้องเป็นแบบว่า
ต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้น
ก็ ถ้าเราจะทำละครในเรื่องต่อไปอ่ะ แอนก็ต้องหาละครที่เป็นทางเขตเนี้ย เป็นตัวละครไปในทางนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จะชัดเจนเลยก็ไม่ต้องนำเสนอแบบเทาแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าอันนี้มันทำแล้วมันไปแบบของมันแล้วให้มันไปในให้มันจนจบของมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่แอนอยากบอกกับคนดูมากที่สุดตอนนี้ที่บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่า
ยังมีความติ๊งใน
แล้วก็
ติ๊งในสิ่งที่ยังสงสัยในทุก
อยู่ได้อยู่
EP ที่เกิดขึ้นพี่แอนอยากจะ
บอกอะไรกับคนดู
แทนคนดูโลกหมุน
บนคอหน่อยไหมคะเพราะว่ามัน
ได้แป๊บนึงเนี่ย
ผมว่าคันผมว่าคัน
กับคนที่ยังมี
เดี๋ยวนะมีคำถามอีกที
โอเค
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาจะแบบว่า
ยังมีคำถาม
อาจจะใช้คำว่าอาจจะผิดหวังกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นตามที่บริบทละครที่เขาเคยดูมา
อย่างที่บอกแอนเข้าใจและเคารพทุกความคิดเห็นนะคะที่เขามีเจตนาที่ดีในการจะ feedback แอนก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จดจำว่าทิศทางแบบนี้เขาอาจจะไม่ค่อยปลื้มเราก็จะพยายามเราในฐานะคนทำเราต้องการคนดูอยู่แล้วถ้าอันนี้
อืม
เราก็จะไปปรับตัวเองว่าต่อไปเรานำเสนอเราก็เลือก way นี้อาจจะ
อืม
safe กว่า
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะทำละครที่เป็นมุมที่ไม่ safe ไม่ safe อีกเราก็ต้องทำการบ้านในอีกรูปแบบหนึ่งณเวลาตรงนั้นเดี๋ยวมันจะบอกเราเองว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
เราต้องให้เกียรติหรือให้เครดิตกับเขาเรียกนะให้พื้นที่กับคนที่เขาชอบด้วยอันนี้เราก็ขอบคุณที่หลายๆคนก็ยังเข้าใจทิศทางอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่มีคำถามอันนี้แอนก็ได้แต่ว่าค่อยๆย่อยสิ่งที่เขา feedback มาแล้วเราก็จดจำไว้แล้วก็อันไหนปรับได้เราปรับอันไหนที่เรารู้สึกเฮ้ยอันนี้เป็นกำลังใจไปต่อแอนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานกัน 100% นักแสดงทุกคนใช้หัวใจเล่นอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเจมส์เนี่ยถึงคือเจมส์อะแอนไม่รู้จะชมยังไงเหมือนเป็นน้องชายอะคือชมกันจนแบบ คือเรารักกันเกินกว่านั้นน่ะนึกออกไหมคะเขาเป็นคนที่ตั้งใจ ทำงานให้เราไม่ว่าจะเจอโจทย์อะไรอะไรใดๆอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้เราเต็มที่รวมทั้งโบรวมทั้งไอซ์และคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบได้ทำได้ act ได้เล่นได้ทำการแสดงในแบบที่ก็ท้าทายเขาในมุมของการเป็นนักแสดงนะคะรวมทั้งนัทมีรีด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเดินทางกับแอนแล้วก็นำเสนอสิ่งนี้ไปด้วยกัน
เหลืออีกสองตอน
เหลืออีก2ตอนใช่ก็เนี่ยแหละก็จะเป็นจุดที่ถ้าใครมีคำถามหรือมีความสงสัย บางอย่างมันก็จะถูกย่อยแล้วตอบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า อะไรคืออะไรเพราะชีวิตบางทีมันก็ เราทำสิ่งนี้ไปก็ไม่ได้หมายความว่า1บวก1เราจะหลุดเป็น1บวก1จะเป็น2บางที1บวก1ทำไมเราไม่ได้2ทำไมเราได้1ชีวิตมันบางทีทำไมเราติดลบทั้งๆที่เราตั้งใจมันคือชีวิตนึกออกไหมคะแต่ถ้าบางคนแบบเฮ้ยบางทีเขาออกแรงนิดเดียวอะแต่ทำไมเขาได้คะแนนถึง10นี่คือชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคมันอาจจะเลียวไปหน่อยในบางมุมของคนที่เขาต้องการน้ำหล่อเลี้ยงทางจิตใจแอนเข้าใจได้ก็เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของเราว่าต่อไปเราทำละครแล้วก็ต้องจับคิดหน่อยอะไรแต่อันเนี้ยแอนก็ถือว่าเป็นความตั้งใจนะคะแล้วแอนก็ยังภูมิใจ ในความตั้งใจของทีมงานทุกๆคนแล้วก็ยังขอบคุณที่ยังมีกลุ่มคนที่เขาดูเรื่องของแอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ